จุดเริ่มต้นสามก๊ก ใครเป็นคนเริ่ม ผมเชื่อว่าหลายคนตอบเหมือนกัน คือโจโฉ แต่เดี๋ยวก่อน มันซับซ้อนกว่านั้นเยอะครับ บทนำ ยุคสิ้นสุดแห่งราชวงศ์ฮั่น ณ ยุคปลายราชวงศ์ฮั่น แผ่นดินใหญ่ที่เคยรุ่งเรืองมายาวนานกว่า 400 ปี กำลังเผชิญหน้ากับความวิกฤตครั้งใหญ่ ระบบการปกครองเริ่มเสื่อมทราม ขุนนางคอร์รัปชัน ประชาชนเดือดร้อน และที่สำคัญที่สุด อุปราชผู้ทรงอำนาจได้แสดงอาการของการหลงไหลในอำนาจ จนผู้คนเรียกขานว่า ฟ้าเตะ ผู้ที่กบฏต่อราชบัลลังก์และทำให้ความสงบสุขของแผ่นดินสั่นคลอน ตัวละครหลัก โจโฉ ชายผู้ถูกเข้าใจผิด ในช่วงเวลาแห่งความวุ่นวาย มีชายหนุ่มคนหนึ่ง ชื่อโจโฉ ผู้ที่หลายคนมองว่าเป็นคนชอบสวยโอนอ่อน และผ่อนตามตาม แต่ความจริงแล้ว โจโฉเป็นคนที่มี วิสัยทัศน์ที่ลึกซึ้งในการแก้ไขปัญหาของประเทศ กลยุทธ์ที่รอบคอบไม่เผยแผนการที่แท้จริง ความกล้าหาญในการเสี่ยงชีวิตเพื่อส่วนรวม เหตุการณ์สำคัญ งานเลี้ยงวันเกิดแห่งการทดสอบ ฉากที่ 1 การเชิญชวน วันหนึ่ง ตงอุ่น ขุนนางผู้มีอิทธิพล จัดงานเลี้ยงวันเกิด โดยเชิญแขกผู้มีเกียรติมากมาย รวมถึงโจโฉ ผู้ที่เขาต้องการทดสอบ วันนี้จริงๆ ไม่ใช่วันเกิด แต่การบอกให้รู้ว่าราชวงศ์ฮั่นได้มาถึงจุดรอยแตก ฉากที่ 2 บทสนทนาแห่งการทดสอบ ในงานเลี้ยงการสนทนาระหว่างตงอุ่นและโจโฉ เปิดเผยให้เห็น ตงอุ่น ข้าอยากรู้ว่าคนอย่างท่านมองสถานการณ์ปัจจุบันอย่างไร โจโฉ ข้าเพียงแต่อยากเห็นแผ่นดินสงบสุข และประชาชนมีความสุข แต่เบื้องลึกโจโฉรู้ดีว่าสถานการณ์ซับซ้อนกว่าที่ดูภายนอก และเขาต้องระมัดระวังทุกคำพูด ฉากที่ 3 ของขวัญแห่งความไว้เนื้อเชื่อใจ สิ่งที่น่าประหลาดใจเกิดขึ้น เมื่อตงอุ่นเสนอที่จะให้โจโฉยืมดาบ7ดาว อาวุธล้ำค่าที่สืบทอดมายาวนาน ดาบเล่มนี้มีชื่อเสียงมายาวนาน สามารถทำลายเกราะใด ๆ ได้ การให้ยืมดาบดังกล่าวแสดงถึง ความไว้วางใจอย่างสูง การทดสอบความจงรักภักดี โอกาสในการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ จุดเปลี่ยนภารกิจที่เป็นไปไม่ได้ แผนการลับ โจโฉได้รับภารกิจเข้าใกล้อุปราชด้วยดาบ7ดาว เพื่อยุติการกบฏและฟื้นฟูความสงบให้แผ่นดิน แต่ภารกิจนี้เต็มไปด้วยอันตราย อุปราชมีทหารคุ้มกันหนาแน่น มักจะสวมเกราะป้องกันตลอดเวลา มีความระแวงรู้สูงมาก ความขัดแย้งภายใน โจโฉเผชิญกับภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก หากข้าทำสำเร็จ แผ่นดินจะสงบ แต่หากล้มเหลวข้าก็จะต้องสูญเสียชีวิต และทุกอย่างจะแย่ลงไปอีก บทสรุปจุดเริ่มต้นแห่งการแบ่งแยก เรื่องราวในตอนนี้จบลงด้วยความไม่แน่นอน โจโฉยังคงปกปิดแผนการที่แท้จริงไว้ในใจ ขณะที่รอบตัวเขามีทั้งมิตรและศัตรูที่ยังแยกแยะไม่ออกชัดเจน ข้อคิดที่ได้ 1. ในยุคแห่งการเปลี่ยนแปลง ผู้ที่ดูเหมือนอ่อนแออาจเป็นผู้ที่แกร่งที่สุด 2. ความไว้วางใจเป็นทั้งพลังและความเสี่ยง 3. การตัดสินใจครั้งเดียวอาจเปลี่ยนแปลงโชคชะตาแห่งประเทศชาติ และนี่คือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวอันยาวนานที่จะนำไปสู่ยุคสามก๊ก ช่วงเวลา100 ปีแห่งการแบ่งแยกที่จะกลายเป็นตำนานอมตะในประวัติศาสตร์จีน เรื่องราวจะดำเนินต่อไปอย่างไร โจโฉจะเลือกเส้นทางใด และแผ่นดินจะเผชิญหน้ากับอนาคตอันใด รอติดตามในตอนต่อไป เริ่มต้นบทที่1 เรื่องนี้สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของการเมือง ความสำคัญของการตัดสินใจที่ถูกต้อง และพลังของความไว้วางใจในช่วงเวลาแห่งวิกฤต